บ่ยากหยังครับ หาแต่หม่องนั่ง <laughs> ยากแต่นำหม่องนั่งครับ
โอ้ เฮ็ดงานนะครับ นี่ครับ คน
บ่ยากหยัง ยากหาหม่องนั่ง มันฮ้อนหลายครับ แรงงานไทยในอิสราเอลครับ
โอ้ บ่ได้นั่งเลยครับ ผมเป็นคนขยันครับ
บ่ยากหยัง บ่ครับ บ่ค่อยแต่งกิ่งม่วงเลยไปตัดตะไคร้ครับ เบิ่งเด้อ
กินผมเนาะครับ หมดกัน
ตะไคร้งามๆ ครับเนี่ย เบิ่งนู่น บ่ได้ซื้อตะไคร้นะครับ อยู่นี่ อิสราเอลเนี่ย ตะไคร้งามคือหยัง อยู่ภาคใต้ครับ งามครับ เพิ่นให้แต่งกิ่งม่วงได้ไปตัดตะไคร้พุ่น เบิ่งเอาครับ
แนวสิได้กินเนาะครับเนาะ แนวอยากแนวกิน
ต้นบักม่วงว่าไปแต่งได้ตัดใบตะไคร้เนาะ ตะไคร้งามงามครับ หลายกอครับ สี่กอ ห้ากอ
แนวเจ้าของสิได้กินเฮ็ดเอาตัวครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หมดกัน
หมดกัดคอครับ
บ่ยากหยัง อยากได้หาหม่องนั่ง
โอ้ บ่นั่งเลยครับ คนไทยเลยครับ
ฮ้อนหลายครับ มื้อนี้ก็เลย
คนไทยนั่ง
เอาเท่านี้แหละครับ
พี่น้องครับ เบิ่งเอาครับ